ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านนิยาย by กุหลาบแก้วอีกครั้งค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านนิยายเรื่องคู่ปรับมาเฟียในบทที่ 4 และบทที่ 5 ให้ทุกท่านได้รับฟังต่อจากตอนที่แล้ว ก่อนรับฟังนิยายเสียง หากมีสิ่งใดผิดพลาด กุหลาบแก้วขออภัยล่วงหน้ามาณที่นี้ด้วยนะคะ เรามาเริ่มฟังกันเลยค่ะ คู่ปรับมาเฟียบทที่ 4 พุทธพิชยากดชัตเตอร์ถ่ายภาพในมุมที่ต้องการด้วยความชำนาญ หญิงสาวสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาว กางเกงยีนและสวมหมวกแก๊ปเพื่อกันแดด ต่างจากคริสโตเฟอร์ ที่ตอนนี้นั่งดูเธอทำงานอยู่ในร่ม มีคนคอยเสิร์ฟน้ำเย็นๆให้ และมีคนคอยพัดให้อีกต่างหาก พุทธพิชยาแอบสงสารลูกน้องคนหนึ่งของเขาที่ยืนตากแดดอยู่ เธอคิดว่าผู้ชายคนนั้นคงจะอยากพักในร่มและอยากได้น้ำเย็นๆสักแก้วเหมือนกันกับเธอ และยิ่งเห็นว่าคริสโตเฟอร์สบายมากแค่ไหน เธอก็ยิ่งหมั่นไส้มากเท่านั้น หญิงสาวแอบด่าเขาอยู่ในใจ นี่ถ่ายเสร็จแล้วเหรอ คริสโตเฟอร์ถามเมื่อเห็นพุทธพิชยาเดินเข้ามาเก็บอุปกรณ์ถ่ายภาพลงกระเป๋า ก็เห็นอยู่ว่าเก็บของมันก็ต้องแปลว่าเสร็จแล้วสิถามได้ หญิงสาวสวนกลับ นี่คุณร้อนจัดจนเป็นบ้าเหรอ ถามดีๆทำไมต้องย้อนด้วย ไม่มีมารยาทเลยสักนิด คริสโตเฟอร์ต่อว่า เขาจงใจมาหาเรื่องเธออยู่แล้ว ใช่ ไม่มีมารยาท กับคนไม่มีน้ำใจอย่างคุณ ไม่จำเป็นต้องมีมารยาทหรอก พุทธพิชยาโต้กลับ นี่ผมไปทำอะไร ผมไม่มีน้ำใจตรงไหน ฉันทำงานให้คุณ ทำงานในที่ของคุณ น้ำสักแก้วเคยคิดจะเอามาให้ไหม ฉันทำงานตากแดดเพื่อถ่ายภาพสวยๆ ส่วนคุณนั่งในร่มมีคนพัดให้ ให้ตายสิ พุทธพิชยาบ่น คริสโตเฟอร์ยิ้ม เพราะเขาเองนี่แหละเป็นคนสั่งให้ลูกน้องและพนักงานทุกคนไม่ต้องดูแลเธอ เพราะอยากจะแกล้งให้พุทธพิชยาเจ็บใจเล่น แล้วมันก็ได้ผลซะด้วย ก็เห็นว่าคุณเป็นคนเก่ง ไม่คิดว่าจะอยากได้ของพวกนี้ ฉันอยากได้ ให้ตายสิ คุณจงใจแกล้งฉัน คริสโตเฟอร์ทำหน้าเหลอหลา แล้วก็ยักคิ้วให้ ไม่เลย ผมไม่ได้แกล้งคุณ ผมแค่ไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรเท่านั้นเอง ชายหนุ่มยังกวนประสาทต่อ ไม่เป็นไร ครั้งนี้ฉันไม่ว่า ฉันน่าจะรู้ว่านักธุรกิจชาวต่างชาติอย่างคุณ คงไม่รู้จักคำว่าน้ำใจแน่นอน เพราะส่วนมากจะรู้จักแต่คำว่าเห็นแก่ตัว ฉันน่าจะคิดออกตั้งแต่แรก คุณเองก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว เห็นแก่ตัว ร้ายกาจ แล้วก็ไม่มีน้ำใจ ขนาดกับลูกน้องของคุณ คุณยังให้เขายืนตากแดดเลย นับประสาอะไรกับฉันที่เป็นแค่ลูกจ้าง ฉันไม่ควรถือสาหาความกับคนใจแคบ คำพูดของพุทธพิชยาทำให้ใบหน้าหล่อเหลาตึงขึ้นมาทันที เธอด่าเขาแสบเหมือนกัน คุณด่าผม เปล่า ไม่ได้ด่า แค่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้เท่านั้น ไปล่ะ พรุ่งนี้ฉันจะมาถ่ายภาพสถานที่ตอนค่ำๆ แล้วเจอกัน หญิงสาวทำท่าจะเดินออกไป แต่แล้วก็คิดอะไรได้อย่างหนึ่ง พุทธพิชยาเดินมาหยุดข้างๆลูกน้องตัวใหญ่ของคริสโตเฟอร์ ที่กำลังยืนตากแดดอยู่ เธอส่งยิ้มให้เขาอย่างเป็นมิตร หญิงสาวถอดหมวกที่ตัวเองสวมอยู่ออกช้าๆ และค่อยๆบรรจงสวมหมวกให้ชายชาวต่างชาติอย่างอ่อนโยน มันอาจจะกันอะไรไม่ได้มาก แต่มันช่วยกันแดดเผาหน้าคุณได้ ที่ร่มๆก็มี ทำไมต้องมายืนตากแดด พุทธพิชยาถาม บอดี้การ์ดต้องทนได้ทุกอย่างครับคุณผู้หญิง จอร์จตอบพร้อมทั้งส่งยิ้มให้อย่างเป็นมิตร ส่วนคริสโตเฟอร์มองการกระทำของพุทธพิชยาด้วยความหมั่นไส้ น่าเห็นใจนะคะ ที่คุณต้องมาเป็นบอดี้การ์ดให้กับผู้ชายที่ใจแคบแถมใจดำแบบนั้น บอกตรงๆ ถ้าเป็นฉันคงลาออกไปแล้ว พุทธพิชยาพูดเสียงดัง จงใจให้คนตัวใหญ่ที่นั่งอยู่ในร่มได้ยิน อ้อ และฉันก็สงสัยว่าเจ้านายของคุณน่าจะอยู่ในช่วงวัยทอง อารมณ์แปลกๆ นิสัยก็ไม่ดี พุทธพิชยายังคงพูดต่อ ไม่สนใจแล้วว่าคริสโตเฟอร์จะได้ยินหรือไม่ คุณท่านเป็นคนใจดีนะครับ ถ้าคุณรู้จักท่านมากกว่านี้ คุณจะรู้ว่าท่านเป็นคนดีมากคนหนึ่ง จอร์จบอก เขาอยู่กับคริสโตเฟอร์มาร่วม10 ปี เขารู้ดีว่าเจ้านายนิสัยเป็นอย่างไร คริสโตเฟอร์ดูแลเขารวมถึงครอบครัวของเขาราวกับเป็นสมาชิกในครอบครัวของตัวเอง ถึงแม้ภายนอกจะดูเหมือนคนไม่น่าคบหา แต่ถ้าได้รู้จัก คริสโตเฟอร์ก็ถือว่าเป็นคนดีคนหนึ่ง อย่างนั้นหรอคะ ช่างมันเถอะ ฉันไปก่อนนะ เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ พุทธพิชยาบอก หญิงสาวส่งยิ้มให้จอร์จและเดินออกไปโดยไม่สนใจคนตัวใหญ่ที่นั่งมอง ยีตัวแสบ คริสโตเฟอร์พึมพำที่ถูกเธอด่าอีกแล้ว ณพุทธ เสียงเล็กแหลมที่เรียกชื่อทำให้พุทธพิชยาหันมามองต้นเสียง ใบหน้าหวานยิ้มกว้างเมื่อเห็นว่าเป็นใคร เด็กหญิงเพ็ญพิชยาหรือน้องพีทวิ่งตรงเข้ามาหาน้าสาวพร้อมทั้งกระโดดกอดคอ พุทธพิชยาตั้งรับหลานสาวยังรู้กัน จากนั้นก็อุ้มขึ้นมาหอมแก้มด้วยความหมั่นเคี้ยว มาได้ไง แม่จะต้องไปสัมมนาที่ใต้1 อาทิตย์ค่ะ คุณทวดเลยให้หนูมาอยู่กับน้าพุทธที่กรุงเทพ คุณทวดบอกว่าอยากให้หนูได้เที่ยวสวนสนุก เด็กหญิงตอบฉะฉาน แล้วแม่หนูไปไหนน้องพีท พุทธพิชยาถามหลานสาวต่อ แม่ทำกับข้าวอยู่ค่ะ เห็นว่าจะทำแกงเขียวหวานของโปรดของน้าพุทธด้วย นาว่าเราไปช่วยแม่หนูทำกับข้าวดีกว่า จะได้เสร็จไวๆน้าพุทธเริ่มหิวแล้ว พุทธพิชยาบอกหลานสาว เด็กหญิงพยักหน้ารับ พร้อมทั้งช่วยคนน้าคนเก่งของเธอ ถือของเดินเข้าไปในบ้านด้วยความมีน้ำใจ เพ็ญพิสุทธิ์มองน้องสาวที่นั่งรับประทานอาหารอย่างเอร็ดอร่อยด้วยความภาคภูมิใจ พุทธพิชยาชอบทานอาหารที่เธอเป็นคนทำแต่ถ้าจะให้ชอบมากที่สุดต้องเป็นอาหารฝีมือของคุณย่าเท่านั้น หญิงสาวตักอาหารใส่จานของน้องสาว แล้วก็หันไปมองลูกสาวเพื่อสำรวจความเรียบร้อย จากนั้นก็หันกลับมาที่น้องสาวอีกครั้ง ค่อยๆทานก็ได้พุทธ รีบร้อนไปมันจะดูไม่ดี เพ็ญพิสุทธิ์เตือนเมื่อเห็นว่าพุทธพิชยาทานอาหารเร็วจนน่าตกใจ หญิงสาวยิ้มให้พี่สาวเล็กน้อย ก่อนจะตักอาหารเข้าปากแบบสำรวมมากขึ้น ก็มันหิวนี่นาพี่เพน เราไปอดอยากมาจากไหน ไม่ได้ทานของว่างช่วงบ่ายหรอ เพ็ญพิสุทธิ์ถาม เพราะปกติบริษัทของภาคีนัยจะจัดของว่างให้พนักงานช่วงบ่ายด้วย อย่าว่าแต่ของว่างเลย น้ำสักแก้วก็ยังไม่ได้ดื่ม พุทธพิชยาบ่น อย่างอารมณ์เสีย อะไรกัน พี่ชายจะใจดำกับน้องไปหน่อยแล้วนะ ไม่ใช่พี่ชายค่ะ วันนี้พุทธไปถ่ายภาพเพื่อที่ใช้เป็นภาพนิ่งสำหรับการโฆษณา ไอ้ฝรั่งบ้าที่เป็นหุ้นส่วนใหญ่ของที่นั่นน่ะใจดำที่สุด พุทธทำงานตากแดดตากลม แดดก็แรงแรง แต่หมอนั่นนั่งในร่มแถมมีคนพัดให้อีก มิหนำซ้ำยังจิบน้ำเย็นๆอย่างสบายใจต่อหน้าพุทธ เขาไม่เอาน้ำมาให้พุทธสักแก้ว พี่เพนคิดดูสิว่าตาบ้านั่นใจดำขนาดไหน ใช่คนที่พุทธไปท้าเขาหรือเปล่า คนเป็นพี่ถาม ใช่ เอ๊ะ พี่เพนรู้ได้อย่างไรคะ พี่ชายบอกสินะ พี่ชายโทรไปบ่นให้พี่ฟังใหญ่เลยรู้ไหม เราเองก็ไม่เบา พี่ว่าอะไรยอมได้ก็ยอมไปบ้างเถอะพุทธ อย่าไปหาเรื่องเขาเลย เพ็ญพิสุทธิ์เตือนน้องสาวด้วยความเป็นห่วง พุทธพิชยานิ่วหน้า พี่เพนพุทธไม่ได้หาเรื่องหมอนั่นเลยนะ แต่หมอนั่นจงใจหาเรื่องพุทธ และพุทธก็ไม่ยอมให้เขามาหาเรื่องพุทธฝ่ายเดียวแน่ คอยดูนะ พุทธจะทำให้เขาเจ็บใจจนแทบกระอักเลือดให้ได้ พุทธพิชยาไม่ยอมแพ้ ส่วนคนเป็นพี่สาวส่ายหน้าระอากับความคิดเจ้าคิดเจ้าแค้นของน้องสาว เราก็หัดใจเย็นๆสิพุทธ อย่าใจร้อน อย่าโวยวาย เรานิ่งซะ เขาก็จะรู้สึกผิดไปเอง ไม่มีทาง บอกตรงๆ พุทธไม่ชอบหน้าหมอนั่น มันขัดหูขัดตา พุทธพิชยาบอกตามตรง แต่เราต้องทำงานกับเขานะพุทธ ต้องร่วมงานกัน ดังนั้นพี่ว่าเราน่าจะหาข้อดีของเขา แล้วลืมข้อเสียไปบ้างมันน่าจะดีกว่า เพ็ญพิสุทธิ์แนะนำ มันไม่ง่ายพี่เพนหมอนั่นกับพุทธมีเรื่องกันตั้งแต่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องทำงานด้วยกัน มันไม่ง่ายที่เราจะมองว่าใครสักคนในแง่ ว่าเขาเป็นคนดี ในเมื่อเขาทำให้เราเห็นแต่ด้านแย่ๆของเขา พุทธพิชยาบอกพี่สาว พุทธพูดแบบนี้พี่ไปต่อไม่ถูกเลยนะ พี่เพนไม่ต้องห่วง พุทธแค่ทำงานกับเขาพองานจบแล้วก็จบ พุทธคงไม่ต้องมาเจอหรือร่วมงานกับเขาอีกแน่นอน พี่ไม่อยากให้พุทธทำงานแบบไม่สบายใจทำงานกับคนที่ไม่ชอบมันจะไม่มีความสุข พุทธพยายามทำใจให้ชอบเขาหน่อยจะดีกว่าอย่างน้อยการทำงานก็จะง่ายขึ้น เพ็ญพิสุทธิ์ยังคงแนะนำต่อ พุทธไม่มีทางชอบหมอนั่น และไม่มีทางจะมองหมอนั่นในแง่ดีแต่พี่เพชรไม่ต้องห่วงสำหรับพุทธงานคืองานอย่างที่พุทธบอกเมื่อสักครู่จบงานก็จบกันไม่เกี่ยวข้องกัน พุทธพิชยายืนยัน แล้วแบบนี้น้องพีชจะอยู่กับพุทธได้หรอพุทธต้องทำงานพี่ว่าพี่ให้คนที่บ้านมารับน้องพีชกลับดีกว่าเพราะถ้าอยู่น้องพีชอาจจะกวนพุทธนะ เพ็ญพิสุทธิ์ถาม พุทธพิชยายิ้มไม่ต้องห่วงค่ะพี่สาวพุทธดูแลได้อีกอย่างพุทธตั้งใจจะให้น้องพีชเป็นนางแบบให้พุทธด้วย นางแบบเหรอพุทธเพ็ญพิสุทธิ์ทวนคำ ใช่แล้วค่ะพี่เพนพุทธต้องการนางแบบเด็กพุทธอยากทำภาพที่จะสามารถสื่อได้ว่า คอนโดนี้เด็กอยู่ได้อย่างสบายเพราะมีพื้นที่สำหรับเขา พุทธพิชยาบอกถึงความต้องการของเธอเพ็ญพิสุทธิ์พยักหน้าพอจะเข้าใจแต่ก็เริ่มกังวลเพราะไม่แน่ใจว่าลูกสาวของตัวเองจะทำได้ไหม แต่น้องพีชจะทำได้เหรอ ไม่ต้องห่วงนะคะคุณพี่พุทธจัดการได้แล้วมันก็ไม่ใช่งานที่ยากอะไรแค่ให้น้องพีชแต่งตัวสวยๆแล้วยืนถ่ายภาพก็ได้เงินแล้วค่ะ พุทธไม่อยากไปหาเด็กที่ไหนน้องพีชนี่แหละเหมาะสมที่สุดเพราะว่านายแบบเป็นฝรั่งและนางแบบเป็นคนไทย น้องพีชจึงเหมาะสมเพราะว่าเป็นลูกครึ่ง มันดูเหมือนครอบครัวดี เอายังไงก็เอาถ้าพุทธคิดว่าหลานตัวแสบของพุทธทำได้ก็เอาตามที่พุทธเห็นสมควร แต่ว่าไม่ต้องให้ค่าจ้างหรอกนะเพราะว่าเท่าที่ฟังดูเหมือนน้องพีชจะไม่ต้องทำอะไร ไม่ได้ค่ะค่าจ้างต้องได้เพราะมันเป็นงานน้องพีชทำงานค่ะต้องมีค่าขนมพุทธพิชยาบอก คู่ปรับมาเฟียบทที่5คริสโตเฟอร์วางหูโทรศัพท์ด้วยความไม่พอใจเมื่อไม่สามารถติดต่อน้องชายได้ เขารู้ว่าไลอันต้องการจะทำอะไรและทำกับใครซึ่งมันเป็นเรื่องที่เขาไม่เห็นด้วยมาก การที่ไรอันมาเมืองไทย อย่างน้อยน้องชายก็ควรจะติดต่อหรือบอกกับเขาบ้างแต่นี่พ่อตัวดีกลับเงียบไปเฉยๆทำให้เขาไม่รู้ว่า ตอนนี้ไรอันอยู่ที่ไหน ว่าไงได้ข่าวไหม คริสโตเฟอร์ถามอลันเลขาคนสนิทที่เดินเข้ามาในห้องทำงาน ชายตัวใหญ่สวมแว่นมองหน้าเจ้านายของเขานิ่งพร้อมทั้งส่ายหน้าด้วยความรู้สึกผิด ผมทราบมาว่าคุณไรอันเดินทางไปกับคุณมารินีครับท่าน คราวนี้เป็นจอร์จบอดี้การ์ดของคริสโตเฟอร์ที่พูด เพราะว่าเขาสนิทกับบอดี้การ์ดของไรอันเลยทำให้พอจะรู้ว่าน้องชายของคริสโตเฟอร์กำลังทำอะไรอยู่ ไปกับมารินี ให้ตายสิ หมอนั่นต้องการจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนั้นจริงๆสินะ คริสโตเฟอร์บ่น ขัดใจมากที่น้องไม่ยอมทำตามคำสั่ง ไรอันกับมารินีรักและต้องการจะแต่งงานกัน แต่เขาไม่เห็นด้วย แถมเขายังลงทุนพูดจาดูถูกถากถางมารินีต่างๆนานา เพื่อให้หญิงสาวยอมรับว่าตัวเองไม่คู่ควรกับน้องชายเขา และคำพูดของเขาครั้งนั้นก็ได้ผล เพราะมันทำให้มารินีตัดสินใจหนีกลับมาเมืองไทย เขาคิดว่าตอนนั้นเรื่องมันคงจะจบแล้ว แต่กลายเป็นว่าน้องชายของเขาไม่ยอมจบ ซ้ำยังต่อว่าในสิ่งที่เขาทำลงไปด้วย พร้อมทั้งประกาศว่าห้ามเขาเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้อีก ยิ่งคิดก็ยิ่งเจ็บใจ ท่านครับ ท่านทำใจไว้บ้างก็ดีนะครับ ผมคาดว่าคุณไลอันคงจะทำสิ่งที่เขาต้องการได้ไม่ยาก เท่าที่ทราบมาจากโรเบิร์ตเลขาของคุณไลอัน ดูเหมือนว่าตอนนี้ทั้งสองคนเข้าใจกันดีแล้ว แล้วก็หากจะเทียบกับท่านกับคุณพุทธพิชยาที่ไม่ค่อยเข้าใจกันแล้ว ต่างกันอยู่มากครับ จอร์จพูดออกมาอย่างกล้ากลัวๆเจ้านายของเขามีอคติกับผู้หญิงเอเชียมากจนเกินไป ซึ่งเขาก็รู้ดีว่ามันเกิดจากอะไร แต่เจ้านายก็ไม่ควรเหมารวม และยิ่งต้องมาเจอผู้หญิงแสบๆแบบพุทธพิชยาด้วยแล้ว ยิ่งไปกันใหญ่ พุทธพิชยา ผู้หญิงคนนั้นร้ายกาจอย่างที่ฉันไม่เคยเจอมาก่อน ปากก็ร้าย ท่าทางก็ร้าย ที่ฉันยอมร่วมงานด้วย เพราะไม่นั่นท้าทายหรอกนะ แต่จะว่าไปผู้หญิงเอเชียมันก็ร้ายเหมือนกันหมดนั่นแหละ คริสโตเฟอร์พูดเพราะมีอคติ และมีปมอยู่ในใจ ท่านครับ เท่าที่ผมทราบประวัติของเธอ เธอเป็นคนเก่งนะครับ งานของเธอเรียกว่าสุดยอดทุกงาน ฝีมือถ่ายภาพก็เยี่ยม ถ้าให้ผมเดา ผมว่าส่วนหนึ่ง ท่านยอมร่วมงานด้วยเพราะเรื่องนี้ใช่ไหมครับ อลันถามพอจะรู้ใจเจ้านาย ก็จริง แม่นั่นมีชื่อเสียงอย่างที่นายบอก แต่ฉันไม่เชื่อว่าเธอจะทำให้ยอดจองกระเตื้องขึ้นได้ถึง 40% หรอก มันออกจะมากไปหน่อย จอร์จกับอลันมองหน้ากัน แล้วก็หันมามองหน้าเจ้านาย เท่าที่รู้มา พุทธพิชยาสามารถทำได้อย่างที่เธอพูดทุกครั้งที่รับงาน และเขาคิดว่างานนี้ เธอก็สามารถทำได้แน่ แต่ถ้าจะให้พูดเชียร์หญิงสาวต่อหน้าเจ้านายก็คงไม่เหมาะ ถ้าเธอทำได้ขึ้นมา ท่านต้องขอโทษเธอต่อหน้าทุกคนนะครับ ผมคิดว่ามันไม่เหมาะอลัน เลขาของเขา พูดอย่างพอเข้าใจนิสัยของเจ้านาย เอาไว้ถึงเวลานั้นแล้วค่อยว่ากัน แต่ฉันว่าคงไม่มีวันนั้นหรอก และถึงมีฉันก็ไม่มีทางขอโทษ อย่างมากก็แค่เอาเงินฟาด เพิ่มเงินให้ก็คงจะดีใจมากกว่าที่ฉันจะขอโทษเสียอีก คริสโตเฟอร์พูดด้วยความมั่นใจ ในขณะที่คนเป็นลูกน้องก็อดกังวลไม่ได้ เพราะเท่าที่สืบมา พุดพิชญาไม่ใช่คนที่เห็นแก่เงิน ตอนนี้อย่าเพิ่งสนใจเรื่องแม่คนนั้นเลย พยายามติดต่อน้องชายฉันให้ได้ก่อน ฉันมีเรื่องต้องคุยกับหมอนั่น ฉันไม่อยากให้น้องชายของฉันอยู่กับผู้หญิงคนนั้นนานเกินไป ถึงแม้จะจริงจังก็เถอะ ฉันไม่อยากเข้าไปจัดการเหมือนครั้งที่แล้ว คริสโตเฟอร์บอกกับลูกน้องด้วยสีหน้าและแววตาที่ไม่สบายใจเท่าไหร่นักเมื่อคิดถึงไรอัน เขาต้องพูดเพื่อเตือนสติบ้างเพื่อไม่ให้น้องชายหลงผู้หญิงมากจนเกินไป เขากลัวว่าน้องชายจะไปหลงเสน่ห์สาวเอเชียอีกครั้ง พุดพิชญาเดินจูงมือหลานสาวมาหยุดหน้าร้านไอศกรีมตรงข้ามกับสถานที่ที่เธอต้องทำงานด้วยความแจ่มใส เพ็ญพิชญาส่งยิ้มให้น้าสาว พร้อมทั้งมองเมนูไอศกรีมด้วยความตื่นเต้น อยากกินแบบไหนสั่งเลยนะน้องพีทแต่ทานเสร็จแล้วต้องช่วยนาพุทธทำงานนะ พุดพิชญาบอกหลานสาวอย่างอ่อนโยน เด็กหญิงยิ้มรับก่อนจะหันมาสนใจเมนูไอศกรีมต่อตามประสาเด็ก น้าพุทธ ช่วยน้าพุทธทำงานคือให้น้าพุทธถ่ายรูปเฉยๆใช่ไหม เด็กหญิงถามอย่างไร้เดียงสา ส่วนพุดพิชญาพยักหน้ารับ ใช่จ้ะ เป็นนางแบบให้น้าพุทธ 2-3 วันนี้น้าจะเก็บภาพเดี่ยวของหนูไว้ก่อน จากนั้นหนูก็ไปถ่ายร่วมกับนายแบบและนางแบบที่เป็นผู้ใหญ่อีกที พุดพิชญาอธิบาย ถ้าน้าพุทธพามาทานไอศกรีมแบบนี้ทุกวัน และพาน้องพีทไปเที่ยวสวนสนุก ให้ทำอะไรหนูก็ยอมค่ะ สวนสนุกขอเวลาสัก 2-3 วันนะหลานรัก น้าพุทธพาไปแน่นอน รับรองว่าจะให้เล่นทุกอย่างที่อยากเล่นเลย พุดพิชญาบอกหลานสาว เด็กหญิงยิ้มดีใจ วันไหนก็ได้ค่ะ ขอแค่ให้ได้ไปก่อนเปิดเทอมก็พอ เด็กหญิงบอก พุทธบอกว่าจะพาไปเธอก็ดีใจแล้ว เพราะรู้ว่าน้าของเธอไม่เคยผิดคำพูด คริสโตเฟอร์มองเด็กหญิงที่เดินจับมือพุดพิชญาเข้ามาในตัวอาคารที่จะใช้ในการทำงานของเธอในวันนี้ด้วยความแปลกใจและสนใจ ดูจากหน้าตาของเด็กแล้ว ก็เป็นเด็กลูกครึ่งแน่นอน ชายหนุ่มนั่งประจำที่ของตัวเองเงียบๆในขณะที่พุทธพิชยาจูงหลานสาวตัวน้อยมานั่งตรงจุดที่เธอมองไว้ตั้งแต่แรก น้องพีทนั่งรอนพุทธตรงนี้นะคะนพุทธขอไปทำงานก่อน ถ้าร้อนเอาพัดลมมือถืออยู่ในกระเป๋ามาใช้นะ ถ้าหนูหิวก็กินขนมกับน้ำที่เราซื้อกันไว้นพุทธเอาไว้ในกระเป๋าอีกใบเหมือนกัน ถ้าเบื่อน้องพีทก็เล่นเกมในเครื่องได้เลย ทุกอย่างมีพร้อมในกระเป๋า แล้วเดี๋ยวพอพักเที่ยงเราค่อยออกไปหาอะไรอร่อยๆกินกัน พุทธพิชยาบอกหลานสาวอย่างอ่อนโยน ทั้งน้ำเสียงรอยยิ้ม และท่าทางของเธอก็ทำให้คริสโตเฟอร์ที่มองอยู่แปลกใจ เขาไม่เคยเห็นรอยยิ้มแบบที่เธอยิ้มให้เด็กผู้หญิงคนนี้มาก่อน มันแปลกตาแต่ก็น่าประทับใจ คริสโตเฟอร์มองเด็กหญิงที่นั่งอยู่ไม่ไกลจากเขานักอย่างพิจารณา แต่ยังไม่ทันที่เขาจะคิดอะไร ร่างกลมป้อมของเด็กหญิงลูกครึ่งก็วิ่งตรงมาหา ชายหนุ่มมองเธอด้วยความแปลกใจเมื่ออยู่ๆเด็กคนนี้ก็วิ่งตรงเข้ามา มีอะไรเหรอหนู คริสโตเฟอร์ถามเป็นภาษาไทย ถึงแม้จะไม่ค่อยชัดแต่ก็ฟังรู้เรื่อง แววตาของเขาเป็นมิตร คริสโตเฟอร์เป็นแบบนี้เสมอ เขามักใจอ่อนกับเด็กๆ หนูเปิดขวดน้ำไม่ออกค่ะลุงฝรั่ง เด็กหญิงบอกพร้อมทั้งส่งขวดน้ำให้เขาทันที คริสโตเฟอร์มองขวดน้ำเขารับมาถือไว้ จากนั้นก็ค่อยๆบิดฝาขวดช้าๆ ไม่นานมันก็เปิดออก เด็กหญิงยิ้มพอใจ เธอยกมือไหว้ขอบคุณก่อนที่จะรับขวดน้ำที่เขาส่งคืนมาให้ ขอบคุณมากค่ะคุณลุงฝรั่ง เด็กหญิงบอก คริสโตเฟอร์พยักหน้ารับ รู้สึกถูกชะตากับเด็กหญิงตัวน้อยอย่างบอกไม่ถูก แล้วมาที่นี่ได้อย่างไร เป็นอะไรกับ ผู้หญิงคนนั้น คริสโตเฟอร์ถาม พร้อมทั้งชี้มือไปยังร่างของพุทธพิชยา น้องพีทเป็นหลานของนพุทธค่ะ แม่ไปอบรมที่ใต้ คุณทวดอยากให้น้องพีทมาเที่ยวสวนสนุก เลยให้น้องพีทมาอยู่กับนพุทธช่วงที่คุณแม่ไปอบรม เด็กหญิงตอบฉะฉานไม่เคอะเขิน จะเที่ยงแล้วหิวหรือยัง คริสโตเฟอร์ถาม หิวค่ะ แต่รอนพุทธทำงานเสร็จก่อน เดี๋ยวหนูเอาน้ำไปให้นพุทธก่อนนะคะนพุทธถ่ายภาพกลางแดด น่าจะหิวน้ำ เด็กหญิงบอกอย่างไร้เดียงสา แล้ววิ่งตรงไปหาน้าสาวที่กำลังทำงานอยู่ คำพูดของน้องพีททำให้คนตัวใหญ่นิ่ง รู้สึกเหมือนถูกเด็กตีหัวอย่างแรง พุทธพิชยายิ้มให้หลานสาว พร้อมทั้งรับขวดน้ำจากมือเด็กหญิงมาถือไว้ ตอนนี้เธอกำลังกระหายน้ำอยู่พอดี และหลานสาวตัวน้อยก็ช่างรู้ใจเหลือเกิน น้องพีทเปิดไม่ออก เลยวิ่งไปหาลุงฝรั่งตัวใหญ่ๆที่นั่งอยู่คนนั้นให้เปิดให้ค่ะนพุทธจะได้ไม่ต้องออกแรงเปิดฝา เด็กหญิงบอกตามตรง ส่วนพุทธพิชยานิ่งไป น้องพีทคะ ทีหลังอย่าไปใกล้ๆคนตัวใหญ่นั่นอีกนะ เขาเป็นคนไม่ดีนพุทธไม่อยากให้หนูติดนิสัยไม่ดีของเขาเป็นด้วย พุทธพิชยาบอกกับหลานสาวน้ำเสียงจริงจัง เด็กหญิงมองคุณน้าของเธอ สลับกับมองลุงฝรั่งที่เธอเพิ่งไปขอความช่วยเหลืออย่างไม่ค่อยเข้าใจนัก คุณลุงเขาใจดีนะคะ เขาใจดำต่างหากค่ะน้องพีทเมื่อวันก่อนเขาแกล้งนพุทธด้วย รู้ไหม ถ้านพุทธไม่อึดนะนพุทธคงเป็นลมกลางแดดไปแล้ว เขานิสัยไม่ดีนพุทธไม่อยากให้น้องพีทไปอยู่ใกล้ๆ ไม่อยากให้ไปพูดจากับเขา เพราะว่านพุทธกลัวว่าน้องพีทจะติดนิสัยแย่ๆจากเขามา พุทธพิชยาบอก เธอไม่อยากให้หลานสาวใกล้คนแบบนี้ เด็กหญิงนิ่งก่อนจะหันไปมองลุงฝรั่งตัวใหญ่และเริ่มไม่พอใจ เมื่อรู้ว่าเขาแกล้งน้าของเธอ พุทธพิชยาเดินมาหาหลานสาวที่นั่งเล่นเกมอยู่ในพื้นที่ที่จัดไว้ให้ หลานสาวของเธอถึงแม้บางครั้งจะแสบไปบ้าง แต่เมื่อบอกให้ทำอะไร พร้อมทั้งอธิบายเหตุผลก็จะทำตามอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง น้องพีทไปหาอะไรอร่อยกินกันดีกว่าเที่ยงแล้ว พุทธพิชยาชวน เด็กหญิงเงยหน้าจากเครื่องเล่นเกมขนาดย่อมพร้อมทั้งส่งยิ้มให้น้าสาว ค่ะ เธอตอบพร้อมทั้งเก็บของลงกระเป๋าด้วยความเร็ว คริสโตเฟอร์เดินตรงเข้ามาหาน้าหลานด้วยท่าทางที่เป็นกันเองมากขึ้น ดวงตาคมมองมายังเด็กน้อยพลางส่งยิ้มให้ ทว่าเด็กหญิงกลับเมินหน้าหนี เมื่อนึกถึงสิ่งที่พุทธพิชยาบอกเมื่อสักครู่ เธอรู้สึกสงสารน้าของตัวเองที่ถูกลุงฝรั่งคนนี้แกล้ง สาวน้อย ไปทานข้าวเที่ยงด้วยกันไหม คริสโตเฟอร์ถาม ลุงฝรั่งใจดำ น้องพีทไม่อยากคุยด้วย ลุงฝรั่งแกล้งนะพุทธ เด็กหญิงเพ็ญพิชยาต่อว่า คริสโตเฟอร์มองเด็กที่ต่อว่าเขาด้วยความแปลกใจ ก่อนที่จะหันมามองพุทธพิชยาด้วยสายตาเอาเรื่อง เขาคิดว่าผู้หญิงคนนี้ต้องพูดอะไรไม่ดีเกี่ยวกับเขาให้เด็กฟังแน่ ในขณะที่บอดี้การ์ดตัวใหญ่ที่เดินตามมาด้านหลัง พยายามกลั้นยิ้มเอาไว้เต็มที่ คุณไปบอกอะไรเด็ก คริสโตเฟอร์ถาม พุทธพิชยาหลิ่วตาเล็กน้อย พร้อมทั้งส่งยิ้มกวนๆให้คนตัวใหญ่ บอกความจริงไง บอกให้หลานอยู่ไกลๆจากผู้ใหญ่ใจดำ ไม่อยากให้หลานโตมานิสัยเหมือนคนแบบนั้น พุทธพิชยาตอบ คุณ คริสโตเฟอร์พูดแค่นั้นแล้วนิ่งไปพร้อมทั้งมองใบหน้าหวานที่กวนประสาทเขาอยู่ น้องพีทไปหาอะไรอร่อยทานกันดีกว่า หนูอยากทานอะไรบอกนะพุทธมาเลย พุทธพิชยาหันมาบอกหลานสาว อยากทานไก่ทอดเฟรนช์ฟรายค่ะ หนูเห็นมีร้านอยู่แถวๆนี้ค่ะนะพุทธ เด็กหญิงบอกตามความต้องการของเธอ ไปด้วยกันสิ เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง คริสโตเฟอร์พูดแทรก คำพูดของเขาทำให้พุทธพิชยาตกใจพอสมควร ผีเข้าหรือไงถึงใจดีแบบนี้ หญิงสาวถาม ไม่ต้องผีเข้าหรอก แค่ไม่อยากให้เด็กมองว่าใจดำ ไม่ล่ะ เราไม่อยากรบกวน พุดพิชญาปฏิเสธ อย่าเรื่องมากนักได้ไหม ผมชวนหลานคุณ ผมไม่ได้ชวนคุณ หนูน้อย ชื่อน้องพีชใช่ไหม ถ้าหนูไปกับลุง หนูจะรู้ว่าสิ่งที่น้าของหนูพูด มันเป็นเรื่องโกหกทั้งหมด คริสโตเฟอร์พูดกับเด็กหญิงด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน แววตาของเขาก็เช่นเดียวกัน เด็กหญิงมองตาคนตัวใหญ่อย่างชั่งใจ ไปทานข้าวกลางวันด้วยกันนะ แล้วจะรู้ว่าลุงไม่ได้ใจดำอย่างที่น้าหนูบอก คริสโตเฟอร์ย้ำพร้อมทั้งมองเด็กหญิงด้วยลุ้นๆว่าเธอจะยอมตกลงไปด้วยไหม ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้ายังไม่กด กดได้นะคะ กดเถอะ ขอร้องค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปเร็วๆนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ